ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ພົບກັບນ້ຳເພັດອີກແລ້ວ. น้ำเพชรกับน้องรันมาหาหน่อไม้จ้า สองคนอ้ายน้องมาหาหน่อไม้อีกแล้ว นี่ก็เถิงกอหน่อไม้แล้ว ตรงนั้นน้องรันเพิ่นหาอยู่ຫັ້ນเด้อทุกคน แต่มื้อนี้น้ำเพชรจะเป็นคนหาแล้วก็เป็นคนจับกล้องด้วยนะ ไปหาหน่อไม้ มันจะมีไหม มันแห้งหมดแล้ว แห้งหมดแล้ว มันแห้งหมดแล้วเด้อ ຊິມີບໍ່ວະ ໜໍ່ໄມ້ມື້ນີ້ວະ ຊິໄດ້ກິນບໍ່ວະ ເນາະ. ຕົ້ນ ນ້ອງລັນຢູ່ຕົ້ນນະ หาไปนำทางกับน้องรัน นำก้นน้องรันเลย น้ำเพชรเป็นคน เอ้ย เป็นคนถือมีด ถือมีดจะทำการปอกหน่อไม้ แน่ น้องรันหาหน่อไม้ได้แล้วหนึ่งอัน หน่อไม้ที่กำลังจะหา ເຫັນບໍ່ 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 ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ບໍ່ເຫັນ. ນັ້ນນ້ອງລັນ ນ້ຳເພັດຢູ່ນີ້. ມາອ້ອຍກັນໜ້ອຍໄຫ ມາ ມາ ກິນນະ ມາ ກີ ກຸ້ມໆ ຫົວເອງ จะทำการเอา ຂໍເກາະໜໍ່ໄມ້ກັນເດີ້. อยู่นี่คือเถียงของน้ำเพชรนะคะทุกคน ไม่เห็นแล้ว จ๊ะเอ๋ไป จะคือพลังได้ไง <laughs> ออกมา ออกมาแล้ว จ๊ะเอ๋ไป โอ้ มีเถียงตาราดด้วย
ใช่ไหม
ไหนเนี่ย
ເອື້ອຍນ້ຳເພັດຂຶ້ນເອົາ ປີລະຍັງບໍ່ຮູ້
ตาราด
ປັນເຈຍ
ປັນນະ เนี่ยทุกคน ดอกไม้ ເຂົາເອີ້ນນະ ບ້ານນ້ຳເພັດເອີ້ນດອກຕາຣາດນະ <laughs> แต่ว่ามันกินได้ น้ำมันหวานๆ น้ำมันหวานๆ เนี่ย น้ำตาราดเนี่ย มันจะเป็น
อยากกินนะ กูบ่เคยกิน
นี่มันจะเป็นหวาน
ก็กลัว
หวาน กินไหม ชิมไหม ชิมไหมล่ะ
ไม่
มันใบหวานๆนะ มันจะเป็นดอกหวานๆ มันมีแต่บ้านน้ำเพชรเอิ้นตารัด
ดอกม่วง
หวานหวานจริงๆนะคุณ
ดอกสีม่วง
เหมือนน้ำตาล ไปไปไปหาหน่อไม้จะนะมันสิอันนั้น
ก็ว่าอยู่นะ
กินแล้วไปหาหน่อไม้เนาะ หาหน่อไม้อยู่นี่ นี่ไหม เห็นบ่
เอ๊ะ
ตัวนี้ สองหน่อ
เออ มดแดงขบ
สองหน่อ หน่อเล็กๆ
นะ โชว์หน่อยนี่
โชว์หน่อย นี่ไง สองหน่อ หน่อเล็กๆ
หาต่อ
หาต่อหาต่อ
นี่
สองหน่อ หน่อน้อยๆ
ใช่ล่ะ
สองหน่อ หน่อน้อยๆ เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นแต่หนาม
เห็นแต่หนาม บ่มีหน่อ มีแต่หนาม บ่มีหน่อ หน่ออะไรวะ หน่ออะไรวะ สิได้อยู่บ่หน่อ นี่หน่อคือเจ็บเลย
หน่อกึกๆ กะอิดนะ
มีแต่หน่อน้อยๆ
ข้อยหาบ่เห็นเลยเนาะ
หน่อน้อยๆ หน่อกึกๆ เอาละ มันจะเบี้ยงเพิ่มละ
สิได้กินอยู่บ่วะมื้อนี้
ได้นะ ได้
ต้นก็สูง
เออ หน่อไม้เหรอ ได้แล้วสองหน่อน้องรัน หน่อมันอยู่ ช่วงนี้มันอึด มันหายาก
โอ้ย อยากนอนครับ
ฮะ
อยากนอน
อยากนอน โอ้โห ตึงเกิน
ไปหาหน่อไม้ ล่าสุดอยากนอน
ล่าสุดอยากนอน อย่าเพิ่งนอน หาไปก่อน ไปอาบัง อามีอาบัง ปะปะ เราไปดู
กินได้
มา ตรงนั้น เออ โอ้ย จะหล่นแล้ว โอ้ หล่นแล้ว
แน่
หล่นข้างในแล้ว โอ้ย
นั่น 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 นั่น
ได้อยู่ ได้อยู่ สู้ชีวิตเลยเนาะ โอเค นี่ทุกคน ได้แล้ว หน่อไม้ตะลุกตะลิก <laughs> หักแล้ว เอาใส่ถุง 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 ไปหาตรงนั้นก่อนน้องรัน จึงเข้าไปในใน เนี่ย มาหาตรงนี้ก่อน
เออ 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 อันเฮิมแต่ดูน อันเฮิมแต่ดูน กินละ
กล้องเหรอเฮิมอ่ะ ทางเกะนะ มาอยู่แคมน้ำนี่ แล้วปล้องให้อะที่นี่เนาะ โกย โกย เข้ามาน้องรัน
เข้าทางนู้น
มาทางนี้นะ
เออ หมา
ไม่เห็น นำรถนะ ไม่เห็น ออก ออก ออก
ลงไปหาไหม
ออกไปทางนู้น
ลงไปหาในกลางน้ำ
ลงทำไม
โอเค
จับดีๆ น้องรันเอ้ย ไม่ให้มันสั่นคลอย สั่นคลอย อุ๊ย ฝนตก อุ๊ย นก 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 น้องรัน
ฮะ
นก นก นกกอไผ่
ไหน
ได้บ่ ได้กิน
ใผเห็นว่ามีหน่อไม้ก็คอมเมนต์มาแน่เด้อ
<laughs>
อยู่ไสล่ะหน่อไม้
หน่อไม้แล้ว หน่อไม้ที่กลางเลยนะ
พอมะ พอไหม
เห็นสองอัน
ພໍລະ. เก้า เก้า แม่นนะ
ไม่มีจริงๆ น้องรันเอ้ย ไปหาตรงพุ้น ไปหาตรงพุ้น ไป อ่ะ จับ จับ สาวตรงไหน 15 น้องรันเพิ่นว่าไม่อยากจับกล้องแล้ว อยากหาหน่อไม้เอง ไป เดี๋ยวน้ำเพชรจะจับกล้องให้น้องเพิ่นหาเนาะ บริเวณรอบๆ สวน มีแต่ผักอันนี้นะ ผักอิหยังบ่ฮู้เลย บ่ บ่ อีกแล้ว อยู่ที่ตึงก็ชวนให้นั่นแหละ อยู่ที่ตู้ชวนให้นั่นแหละ หาเรื่อยๆ น้องรันเพิ่นนำทางหาแล้ว ไม่เจอสักทีหน่อไม้เนี่ย <laughs> เมื่อยแล้วนี่ ย่างเลาะทั่วหมดนี่แล้ว เมื่อยจนได้นั้นเลย เปิ้นเล่าไปตัว เหนื่อยแล้วนะคะ แต่ทำไมไม่มีหน่อไม้เลย มันแห้งแล้งหมดแล้ว มันกินอิหยัง กินหมากเกี้ยง แต่ไม่มีหมากเกี้ยง หาไปเรื่อยๆ นะทุกคน น้ำเพชรกับน้องรันเริ่มเหนื่อยแล้ว ชีวิตน้ำเพชรกับน้องรันน่ะ ห้อยต่องแต่งเนี่ย <laughs> น้องรันว่าชีวิตห้อยต่องแต่ง
ว้าย มันมี
ไหน โอ้ หมากมี่น้องรันว่า หมากมี่แม่แล้วนะ แม่ใหญ่แล้วนะ แม่ใหญ่แล้วนะ แม่ใหญ่ซี ลาวบ่มักหมากมี่ หมากมี่ยางมันติดนะลาวว่า หาจนทั่วหมดแล้ว ไม่มีหน่อไม้แล้วทุกคน ช่วงนี้หน่อไม้มันอึด อู้ น้ำเพชรเห็นหน่อไม้แล้ว นั่นไง หนึ่งยอด นั่นไง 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 นั่นไง
เอานะ
ยอดเล็กๆ นั่นไง นั่นไง
ใช่
นั่นไง เอ้ย บ่เห็นน่ะ นั่นน่ะ
บ่เห็นนะ มันขึ้นมา มีแต่น้ำ
ย่างจนหอบ หากะเห็นหน่อไม้หนึ่งยอด นี่ น้องรันทำการหักหน่อไม้แล้ว นี่ นั่นนะ มันเกาะหัวเพิ่นแล้ว <laughs> มันย่างเกาะหัวเพิ่นแล้ว นี่ อะไรเกาะนั่นน่ะ หนาม ย่างจนหอบได้หน่อไม้ส่ำนี้นี่ น้องรันเหลียวมาสิ หน่อไม้เธอเนี่ย โอ้โห สุดยอด คุ้มค่ามากเลย
เป็นตารู้โตนสาวไปหาหน่อไม้นะ
เป็นตารู้โตนตัวเองเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ ต้นหน่อไม้ก็เขียวนะทุกคน แต่ว่าบ่มีหน่อไม้ หรือว่าบ่ได้หดมันบ่วะ มันจึงบ่มีวะ ຂຽວຂະຈີ. ໂອ້ ດອກອັນນີ້ນະ ดอกไม้ອີ່ຫຍັงวะ
เธอเนี่ยหาแต่ของแปลกๆ เนาะ
ดอกไม้ป่านะทุกคน แต่ว่ามันจะหอมนะ ดอกไม้อันนี้นะ หอมสดชื่นเนี่ย ดอกไม้ป่า เนี่ยคือต้นมัน มันเป็นดอกสีขาวๆ เหมือนกัน เหมือนกับดอกเข็ม แต่ว่ามันเป็นดอกไม้ป่า เนี่ย มันเป็นดอกแบบเนี้ย เนี่ย ดอกแบบเนี้ย หอม มีกลิ่นหอมละมุน หอมมากๆ หอมจริงๆ หอมจริงๆ จ้า ไม่ได้ อู้ น้ำเพชรเห็นรังมด ไข่มดเด้ น้องรัน น้ำเพชรเห็นรังมดละ เมื่อก่อนๆ น้ำเพชรไม่ได้มาแหย่นะ รังมดต่ำๆ นี่ทุกคนเอ้ย นี่ไง เนี่ย รังมด กินเนี่ย รังมด รังที่ 1 รังที่ 2 น่าจะมีไข่ ฮะ
แกะมันนะ
แกะมันก็มีไข่
สอง มีอ่ะ
นี่ แกะตัวนี้ นี่นะ มันอยู่เทิง
แกะทำไมตอนนั้นน่ะ
แกะดู มันมีแม่นั่น โอ้ โอ้ โอ้
อุ้ย เจีย
โอ้ แกะดึง มันมีนั่นน่ะนะ โอ้ ดูสิทุกคน ไม่มี <laughs> มันไม่มี ไปแน่นอน กลับไปนะ กลับแม่เมียติดอะ หาหน่อไม้จนทั่วแล้วไม่ได้หน่อไม้เลย เออ เหมือนเคยเห็นหน่อไม้แล้วทางในนู้น เขาไปเอาทางใดวะ น้องคือเอาบังจะน้องตัวน้อง มุดอีกแหละ มุดเอามาวะ เออ อัดกลับไปได้น้องเอ้ย เจียตามมันอะ เอาตู้อันนั้นกลับเนาะนะแก มาบัง บ่มีหน่อไม้ มา ไหนอะ เออ อยู่เทิง เฮ้ย ดีเลย บ่อิดกับเบิ่ง เออ ไม่ได้แล้วหน่อไม้นะ น้องรันเห็นหน่อไม้ แกลก คักนะหน่อไม้เจ้าเนาะ <laughs> ไปๆ เมือนะ บ่มีหน่อไม้นะ
เมือ เมือ
ไป อ่ะ เนี่ย หน่อไม้นะ ได้แค่เนี้ยทุกคน น้ำเพชรกับน้องรัน ขอลาทุกคนกลับก่อนนะคะทุกคน เนื่องจากว่าไม่มีหน่อไม้เลยทุกคนเอ้ย มันแห้งแล้งแฮง มันบ่มี <laughs> มันบ่มีหน่อไม้ มันแห้งแล้งแล้ว ฝนบ่ตกนะ มันก็บ่มีละ ไปๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายกล้องนะ กลับก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่น้องรันกลับแล้ว